สวัสดีครับ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก รายงานโดยนายณัฐวุฒิ นุเคราะห์กัน นักวิชาการแรงงาน ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หกถึงสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรพหก ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบ เรื่อง สิบ ราย เป็นเงินจำนวน ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สามสิบ สตางค์ ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน ห้า ราย เป็นเงินจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบ บาท สี่สิบเก้า สตางค์ ดำเนินการออกคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานตามมาตรา หนึ่งสองสี่ จำนวน หนึ่ง คำสั่ง เป็นเงินจำนวน หกหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ดำเนินการติดตามหนี้กองทุน โดยรับคำขอกองทุนจำนวน หนึ่ง ราย ในวันจันทร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวจันทิมาเภาเจริญผู้อำนวยการสรพหก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สรพหก ร่วมกิจกรรมทำบุญถวายสังฆทานเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความสวัสดิมงคลในการดำรงชีวิตตลอดปี และเพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ณ วัดพิชยญาติการามวรวิหาร แขวงสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร ในวันจันทร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวจันทิมาเภาเจริญผู้อำนวยการสรพหก มอบหมายให้นายเรืองศักดิ์รุ่งจินดามัย และนางสาวสุปวีเชื้อคำดี ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพพนักงานตรวจแรงงานในการคัดกรองเพื่อหาข้อบ่งชี้จากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Cloud Meeting เพื่อให้ผู้เข้าอบรมยกระดับความรู้ความเข้าใจ และทักษะที่ได้รับไปพัฒนาปรับปรุง และต่อยอดในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้แรงงานได้รับการคุ้มครองและปราศจากการค้ามนุษย์ โดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดโครงการอบรม ในวันพฤหัสบดีที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวจันทิมาเภาเจริญผู้อำนวยการสรพหก มอบหมายให้นางสาวพันรายปานเล็ก ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การประเมินความเสี่ยงต่อการทุจริต และประพฤติมิชอบของกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรของกรมมีส่วนร่วมในการประเมินความเสี่ยง และกำหนดมาตรฐานแนวทางการดำเนินงานเพื่อบริหารจัดการความเสี่ยง ที่อาจก่อให้เกิดการทุจริตและประพฤติมิชอบ ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทุลกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายศักดิ์สินตุลาธรหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมเป็นประธานพิธีเปิดการประชุม สรพหก สร้างการรับรู้จำนวน สิบ เรื่อง ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ สรพหก สรพหก สามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทาง กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน